สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมันจะพ่อมาแล้ว มาพร้อมกับความชินหอยที่พี่น้องเขาใส่เสื้อแรงส่งโอ้ยโทษนะพี่น้องเอ้ย สิมายามรอบ แต่ว่าแต่งตัวแบบนี้ไหมพี่น้องไปไปเบิ่งพ่อใหญ่เอาขึ้นมาแล้วตอนนี้
คน
รู้สึกว่าประทับใจเสียเหลือเกิน
คนซ้อมเด็กเนาะนอนหอก็ตื่นแล่น้ำก้นพ่อใหญ่
เออคนซ้อมเด็กเอาบ่เป็นหยังมามามา มากินปลาน้ำพ่อใหญ่
แล่น้ำก้นพ่อใหญ่นะเอ้า
อืมนะครับเพราะมันมือนี่จันใต้จะเป็นผู้ไทยเองนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
เก็บ
<laughs> เมาเมาตั้งแต่อันอิหยังก่อนล่ะเมาตั้งแต่นอนบ่ตื่น
โตกัน
ปื๊ดพี่น้องเอ้ยคือเก่าเหมือนเดิมเออปากกาปากกาปากกานะครับพี่น้องปากกาปากกาเดี๋ยวให้ยายเก็บก็ได้พ่อ
น้องกาน้องกาน้องกา
เดี๋ยวให้แม่ยายพ่อเป็นผู้เก็บก็ได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่น้องโอ้ยไอ้ปลาตะเพียนใหญ่อือหือรอบใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้องปื๊ดตะเพียนตะเพียนโอ้โหตะหนึ่งแซ่บเนาะระวังปากกาเด้อกลางเด้อกลางกลางหลังเด้อปากกานี่นะครับพี่น้อง
แผงหลัง
อือแต่ว่าน้ำเดี๋ยวแผงหลังนะ
แผงหลังแผงหลัง
<laughs> มันเป็นกลาง แต่ว่าน้ำน้ำก็เริ่มลดแน่ละพี่น้องบ่ว่าลดแน่ละลดจะเหียดนี่ละลดครับโอ้ยพุ่นน่ะน้ำลดลงแล้ว แต่ว่ากลับมาลุ้นกันนะว่าเฮาสิได้อ่าได้อยู่ได้กินบ่พอสิได้เฮ็ดปลาร้าอีกไหมโอ้ยปากกาวันนี้วันนี้ปากกานี่ตัวนี้
อันนี้นิน
โอ้อันนี้นี่ <laughs> วันปากกาพี่น้อง
อันนี้น้องนิน
โอ้อันนี้น้องนิ่นน้องนิ่นน้องนิ่นนะครับโอ้อีปูก็มีอืมอีปูก็มีปลาโธ่
บ่กล้าจับ
จับหัวจับหัวบีบแน่นๆนั่นนี่ว่าเอาแล้ว <laughs> เลือดออกแล้วไม่ใช่ว่าเลือดออกแล้วตอนตื่นสวยข้าเกียร์ไก่อยู่
เอาเลย สวยนิดนึงพอมาขึ้นก็ซ่อม
อืมมันขึ้นมาซ้อมกลับขึ้นมากินก่อนจะกินเขาแล้วก็หาทุ่มหกทุ่มนะครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าแต่ว่าจักสิตกบ่ตก รู้สึกว่าก็ยังดีอยู่นะนะครับพี่น้องอ่ามีน้ำมาให้ปูให้ปลาได้ไข่ได้หยังแหน่
แต่ว่าปากไข่ออกหมดเลยเด้เนาะ
แม่ไข่เบิดแล้วล่ะไข่เบิดแล้วเออถือว่าเป็นปลาตัวปลาสอยไหมพี่น้อง
ไข่ออกหมดแล้ว
<laughs> ตัวปลาสอย
เห็นบ่มันไข่ออกมันไข่ออกท้องมันแบนละ
อืม เมียน ว่างอีเต้นลงน้ำเด้อว่างอีเต้นลงน้ำพาพี่น้องเข้ามายามนะครับ ช่วงนี้นะครับ น้ำมา ก็มีปลาให้กิน น้ำลดก็บ่มีปลากิน <laughs> พอได้กินได้แต่นะพี่น้องเอาท่านได้เอาเอาท่านได้อยู่ที่ปลานิ่นตัวนี้
บ่
มาขังแท้
แต่ว่าท่านกล้าบาย
โอ้บ่ต้องไกล
สิบายสุดท้ายหมู่
อืมสิบายสุดท้ายมือคนนี้ไอ้พ่อกำลังเอาขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องกำลังเอาขึ้นมาเก็บเร็วๆเก็บเร็วๆว่านคือบอกกันไปไว้เร็วๆเร็วๆพอเก็บเร็วๆคือว่าสั่นซั่นดอกว่าเออเอาหลังนั้นก็ถือพอได้อยู่กันพี่น้องนะครับพอได้พอได้เดี๋ยวขออนุญาตบาดข้ามพี่น้องอันขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับเออหลังที่อ้ายมีคนงูความ <laughs> เอาออกเสียงทองด้วยว่ะ <laughs> โอ้หลังนี่ก็ใส่ได้คือกันงูยังนี่พอขึ้น
งูป่า
โอ้งูป่า โอ้หลังสองกับสุดยอดแม่เภาขึ้นมาแม่เภา เอาไว้เนี่ยพ่อเดี๋ยวให้แม่เภาเอาเอาออก
เนี่ย
ว้า <laughs> อ่ามาเอาเจ้าแม่ใหญ่บ้านนี่ เอ้ย ไอไทยบาอีไทยบาอีไทย หกหลังพ่อใหญ่ใส่ไว้นี่ มื้อนี้
อยู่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 ฟังนี่เบิดบ่
เอาอยู่ฝั่งนี้เบิดแล้วเพราะว่าพ่อใหญ่เราว่าเราจะเอามาฝั่งนี้แต่ว่าจักเราเอาไปใส่เด้อ
ฟังฟังนี่ไหม
ฮะ
เราย้ายออกจากคุณมาซื่อ
อยู่หันหลังนึง อยู่หันหลังนึง คันเราบ่เอาออกแต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยเอามาจากโน่นใส่หางอีพ่อแหลมมันดิสองหลัง
เมื่อวานที่พ่อแหลมได้หลายหลาย
นี่เราว่าปรากฏว่าได้สามโลสี่โลพุ่นว่าซั่นนะว่า
สามสี่โลวันปรากฏปลาจะยัง
เนี่ย ได้บอกหยอกแล้วพ่อจะได้ปลาบ่ว่าจะเอาไปให้อามาที่สิสิให้แล้วว่า
เอามาสติสิให้แต่นี่ยายนี่ก็จมอยู่มีหม่องใส่ บ่น้ำตู้เย็นก็เต็มเบิดจังเฮ็ดจังไดกินแล้วว่า
เออ
ได้หลายคัก
อืม
เอาหมู่แต่ว่าตั้งแต่แม่ลำเภาก็บ่ไปพ่อใหญ่แหลมกินเนี่ย เอามาที่สิให้แล้วว่า
<laughs> มาที่สิให้ว่าซั่นแล้ว
เมื่อวานเราได้ปลากดปลากระยังสามสี่โลพุ่นน่ะ
อื มโอ้ ปรากฏว่าธรรมดาได้ครับมาได้ปรากฏแสดงว่า
เราว่ามัน คล้ายๆกับว่ามันมันมันสิถือกัน มันถือแบบมันเป็นหมู่ที่เนาะ
อืมมาเป็นหมู่แล้วปรากฏ
อืม
ถือรอบใหญ่ รอบใหญ่ดีจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่คือแห <laughs> ใส่ไว้กะบ่ได้ยามอยู่ยามกิน นะครับ อืมนะครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็ปลาโสดทง
ปลาจังเกาะ
ปลาโสดทง
ปลาจะทุ่งข้าวด้วยปลานี่
อีสาน
ข้าว <laughs> ข้าวกันบัด อ่ะพ่อใหญ่กำลังสาวขึ้นอยู่พี่น้องกำลังโดดขึ้นนี่แล้วนึงนะครับพี่น้อง อ่ะลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกันนะครับพี่น้องก็สิพอดีอยู่ได้กินอยู่ดอกช่วงนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งปลานะครับเบิ่งปลาไปสักก่อนพี่น้องก่อนที่สิเบิ่งหมอลำวันที่เก้า <laughs> อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเฮาวันที่เก้า นะครับมาเบิ่งหมอลำวันที่เก้าแต่ว่าตอนนี้เบิ่งปลาซะก่อนนะครับน้ามากกับพาพี่น้องเฮาเบิ่งปลานะครับบรรยากาศรอบบึงนะครับ น้ำก็ขึ้นหลายเติบแล้วล่ะ
บึงไงบึงไงก็ว่ามันเต็มเลยเลย
น่าจะเต็มนะแม่นะเพราะว่าล้น
บึงไงเมื่อวานเขาซ้อมอยู่เมื่อวานเดี๋ยวไปก็ขาวเปี้ยเบิดแล้ว
แม่นแม่นแม่นมันล้นล้นเข้าไปพุ่นแล้วนะแล้วก็ ส่วนฝั่งทางพุ่นก็ ล้นเข้าไปคือกัน นะครับพี่น้องครับ ฮะ
คือกันด้วยนะ
โอ้หลังนั้นก็ถือคือกัน ออกแล้วแม่ออกแล้ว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  ครับ โอ้มาแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาแล้วบัดเอ้ามาลุ้นกันมาเบิ่งกันว่าพ่อใหญ่สิได้บ่หลังนี่
เปียกกระซังเปียกกระซัง
เอ้า หลังสามพี่น้องบาดนี้ <laughs> หยาขนาดได้หลังสามบาทนี่อืม พอหมู่บ้านสองหลังที่ว่าพ่อเอาขามมาพ่อเอามาหนีแม่นบ่
อู้ฟังอืม
โอ้อยู่ฟังพุ่นมาพี่น้องแสดงว่าอยู่ฟังนี่มีรุ่นเบิดครับมื้อนี้พี่น้อง มีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น บ่ได้เอาจานมานำเนาะ
เอ้า
ส่วนเลยไหม
เนาะว่าจานดอกมือนี่แหละ
เอาเอามือนี่เอาไม่ใช่พ่อแล้วเอามือนี่เอาเอาไม่ใช่พ่อเอาเจ้า
<coughs> บ่ได้ดูบ่ได้ มานี่ปานใดดอก
<laughs> อ่ะลุยไม่ใช่พ่อเจ้ามื้อนี้ ลุยละไม่ใช่พ่อมื้อนี้ พ่อใหญ่ตายบ่ลุยนำมื้อนี้ นะครับไป มีแต่ปลาอีไทยวะพี่น้องมื้อนี้ซะส่วนมากเนาะแม่เนาะ
แม่นๆๆ
อ้าอีไทยจัง อืมอีไทยอีไทยอีไทยเอ๊ะอื้อหือเตะขี้ตมใส่ตาคนเอาย่าเอ้ย <laughs> โอ้ย ปลาคุณไทยปลาคุณไทย นะครับ แม่ลำเภาเอือบทอดอยู่หรอก เอามาคั่วเอือบเลยก็ทอดนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ดีจังซี่ตัวนี้เนาะอันรอบใหญ่นี่เนาะดียามจังซี่ตัวนี้ <laughs> ใส่ไว้แล้วก็นอนอยู่เรือนเฉยเลย นะครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ยซ่อนโตปลาอีไทยไหม <laughs> ซ่อนโตปลาอีไทย วันแม่ยายเภาอ้วนๆปลาอีไทยอ้วนกว่าแม่ยายเภาอยู่นี่ <laughs> ตาแหลมมายามไปเนาะตาแหลมนี่เนาะ จะเป็นอันยายนุ่ยให้ว่าเจ้าอย่าไปยามมาเด้ยายนุ่ยว่าจังซี่บ่ <laughs> ไอ้การกวน <laughs> อุ้ย เอาเอาเอา ฮึบเปิดปลาอีไทยล้วนๆปลาอีไทยล้วนๆเลยวันนี้ อ่าเป็นคิวของปลาอีไทยพี่น้อง <laughs> เป็นคิวของปลาอีไทย โตอ้วนตุ๊ปุอยู่ อือ คัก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  โอ้หมานหมานหมาน เออ
เอา รูดออกนี่นะ
<laughs> เอาแม่เอา มีพ่อขั้นในขั้นปลานี่คัก ปลาตะท่องอีกแล้วตัวน่ะแม่น่ะ
ต้องอีกแล้ว
ตะท่องอีกแล้ว มันบ่มีแดดตากพี่น้องเขาว่าโอ้ยตากไว้กินยามไปลำเนาะว่าซั่นแล้วว่า พี่น้องเขาว่า มันบ่มีแดดตากเลยพี่น้องแต่เสื้อผ้าก็บ่ทันได้ซักอยู่ เออเอามาอีกแล้วหลังนึงพุ่น
ผู้เพิ่นว่าแม่ลำเภาอย่าขี้ที่หลายแจกหมู่กินแน่ว่าซั่น หมู่บ้านเอาไปเขาบ่ยังจัง
<laughs> ว่าว่าไปก็ว่ายังว่า
แม่ลำเภาก็บ่ได้ทายย้ำแจกหลา
อ่ะ อืม
ซั่นดอก แต่ปั่นหมู่ปั่นพวกกินแน่เจ้าของก็เฮ็ดปลาร้าว่าจะกินแน่
เออ อ๋อว่าหันหลังสามบาทนี่หลังสี่บาทนี่พี่น้องรอบหลังนี่ โอ้หลังละสองโลสามโล โลสองโลนะครับพี่น้อง หาหกหลังกันได้ซ้ำนี่ก็จะสิบโลยี่สิบโลได้เนาะพ่อเนาะ
สิยามสิยามหมดก่อนยังสิมาใส่เด้อ
แม่นครับ สิบโลยี่สิบโล
ปานนี้
จะได้ ขอปลาร้าอีกจักถังสีหนึ่งเนาะพ่อเนาะมื้อนี้กันได้อีกจักถังสีหนึ่งก็ได้กินอยู่
หมู่บ้านแจกหมู่พากันแจกหมู่กินเด้
เอ้า <laughs> แจกหมู่จนว่าเจ้าของบ่ได้เดี๋ยวก็แจกอยู่ให้พี่น้องเฮาพี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินนำกัน
อว่าซั่น อัน จะพากันกี่ที่ป้าหมู่บ้านนี่ยายก็
<laughs>
แต่ละมื้อยายแจกคน เอ็นบ่ได้พากันกี่ที่ดอก
อ่ะตีออกตีออก
บ่ได้พากันกี่ที่จากเม็ด ก็สิ
สปอร์ตเกินพญโต้งกับแม่ยายปีไปบ่มี <laughs> มื้อมื้อแรกปลาร้อยกว่ากิโลได้เฮ็ดปลาร้าอยู่ประมาณจักห้าสิบโลนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ที่เหลือ
แจกเครื่องต่อเครื่องพุ่นแล้ว
<laughs> ครับ
เออ
ปลา
เออ
พาแม่ใส่ครับพ่อ
โอ้ยว่าจะมาหาปลานี่แหละ
โอ
มาหาปลาพอ้ดีเห็นปลาก็เลยหากินปลากัน
เลยเห็นปลา
อืมเห็นปะมาหาปลาก็ได้เห็น
ขายจังไหนขายไหนนี่
ไม่ได้ขายเลยพ่อ ไม่ได้ขายไม่ได้
บ่สิบ่ได้ขายดอกสิไปเฮ็ดปลาร้านะครับ
มัน
เฮ็ดปลาแดก
อ่าไปเดี๋ยวไปละจังหน่อยว่าได้
ครับ
แบ่งให้ไปแบ่งให้ปิ้งจักยี่สิบบาทได้ไปยังสามสิบบาท
เฮ็ดไม่ได้กิน
โอ้
ได้ไปยัง
เอาแม่เอาแม่
ครับ
ปิ้งเอา
ไม่ได้แก่เรา
เอาถุงเอาเอาถุงมาใส่ไปปิ้งท่าน
หนาวโอ้พี่น้องพี่น้องปลาเด้อนี่ปลาหลายปลาหลายครับโอ้เยี่ยมเยี่ยม ปลาสุดยอดแล้วครับ
เอา เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
เออ
บรรยากาศครับพี่น้องครับผมพี่โอ้พี่
นำเนาะยามมื้อเช้า เออ
พี่น้องปลาขาวปลาอีสานเฮา
อืมไปไทยเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
ครับ ปลาครับไปไทยบ้านเฮาครับผม
อืมไปไทยบ้านเฮาพ่อพ่ออยู่บ้านใด
ที่บ้านนี่ครับไทยนุ่นนี่แหละครับผม
โอ้ไข่นุ่น
ครับมาเห็นงานอยู่อ่าลุงสีนี่แหละครับ
อืม โอ้พี่น้องมาเฮ็ดงานอยู่ทางโรงสี
โอ้พี่น้อง โอ้พอเห็นพอดีครับ
เห็นพอดี
โอ้ปลาปลา
มีถุงบ่ล่ะพ่อ
ปลาหลายหลาย
มีถุงบ่
นี่ถุงบ่เฮา
เอาถึงแม่
ครับ
เอาถุงมาใส่
ก็แต่พ่อนี่แหละ
นี่นะครับสดๆเลยครับผมพี่น้อง
เออเอาเอาเฮิบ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 
คุณนะครับ
สดๆเลยพี่น้องเอาเอาเก็บใส่กระตาเลยบ่มีถุงก็ใส่กระตา
ครับสดๆเลยครับพี่น้อง
ไม่มีถุง
ครับผมมีถุงเลยเจอเพิ่นมาเลยแดงไปครับผม
เอาสดๆจากไร่เลย
ปัน
สดๆจากไร่นะครับผม
ปัน ปันอีพ่ออีแม่พี่น้องครับไปปิ้ง
โอ้ กินน้ำกันตัว
ครับ
กินน้ำกันปันกันกิน
ผู้หมัน
หมานครับผม
กินน้ำผู้ใดใส่น้ำผู้มีว่าซั่น
ครับโอ้ดีดีครับนี่คือพื้นบ้านอีสานนะครับผม
แม่นครับพ่อครับ
คือบ่หวงอยู่หวงกินกันครับมีแต่ปันกันกินครับโอ้ดีหลายดีหลาย
นี่แหละคนภาคอีสานเฮา
มันนี่ละบ้านเฮา
บ่ทิ้งกัน
บ่ทิ้งกันบ่ทิ้งกัน
นะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ
พอละพอละแม่แม่เอาละ
พ่อพ่อหรือมั้งครับ
แม่
บ่หาตัวไข่ให้ก่อน
เอาเอาเอาตัวไข่ให้ตัวยังเอาไป
ตัวมันจะไข่ออกแน่แล้วเนาะมันเต้นโป่งใส่
เดี๋ยวปลาคุยล่ามปลานี่ละแม่เอา
เห็นบ่
เออตัวซุ่มตัวเป็นตะกินนี่ละไปปลาอีไทยนี่เอาอีกไปอีกเอาไปอีก อืม
มันตัวเป็นแบบนี้เนาะนี่เนาะ
เออเออ เอาไปก้อย
โอ้พ่อพ่อเหรอครับพ่อเหรอขอบคุณอะไร
เออ
ครับผมอ่ะ
หมานะครับผม
พญากำลังสูบยาครับผมครับผม
เยี่ยมครับ
ครับผม
หมานบ้านอีสานบ้านเฮาครับ
ปลาเดิน
ไปไปไป
ปลาปิ้งเอาไปปิ้งกินครับเอาไปปิ้งกินครับครับ
มันมันมัน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ ไปไปฟังพูดมาสั่นไปพ่อพ่อใหญ่มาไปฟังพูด
มีอีกที
ไปยังพ่อใหญ่มาไปฟังพูดมาสั่นไป ปั่นพี่ปั่นน้องครับไปกินโอ้ยเจ็บชิงเลยพี่น้องเลยย่างว่ามันคนเจ็บขา เจ็บหน้าขา ไป มาเอาปลาเอาปลานะครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศดีๆพี่น้องช่วงนี้นะครับ ใส่ปลาใส่ปลานะครับเฮ้ย ปลาไปไกลจะน้องบาดนี่ โอ้ขึ้นป้องนั่นไป ไปไงไปเอาขึ้นมาพี่น้องเขาเบิ่งกันนะครับ มาขายเพิ่นดอกมาหันแต่ว่าเอาไปกินรวดว่าซั่น มาเนาะ เอาไปกินรวด ขายจะยี่สิบบาทเพิ่นโอ้ยเนาะเงินยี่สิบบาทก็ก็ว่าบุญบาปพี่น้องเลย ปันกันไปกินซื่อๆก็บ่เป็นหยังดอก
นี่มันซื้อว่าจะให้
นะครับ แม่น
ผู้ขอก็จังบ่เดียมผู้ให้ก็จังบ่เขิน
มันน่ะ แม่นนะครับ ไปขึ้นไปลงไปเบิ่งอีก ม่วนบ่แม่มื้อนี้
ควร
ม่วน ม่วนม่วนม่วนแต่พ่อใหญ่โต้งกับแม่ใหญ่ตายแต่แม่ใหญ่เภาก็ม่วนคือกันนะครับเนาะ
มันมันมัน ก็ได้หาอยู่หากินแล้วมันก็ม่วนอยู่เดะล่ะ
ม่วน แม่หาอยู่หากิน หาอยู่หากิน
<coughs>
นะครับพี่น้องเฮา บรรยากาศบ้านเฮานะครับไม่ยังโดดตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ในรอบ
ปลาปลาปลา
โอ้ป่าป่าเอาเอาให้พ่อใหญ่เอาขึ้นมาก่อนจะมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันนะครับ
คงได้แล้วพ่อ
ปลาคอหลุดออกมากันพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ทันนะครับเอาโอ้แก้วออกแล้วพี่น้องบ้านนี้ออกตัวนึงมาหันพี่น้องรอบขาด ปลาคอออก เอามาห้องเก็บเจ้าบ้านนี้นี่ห้องเก็บเก็บ อืมกำกำปลาคอกำกำเดียว
โอ้
กำแน่นๆอันโดย
เออ ปัฒนาที่แล้วกับปลาคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งดูตัวใหญ่ปานใด
ตายข้ามือหลายตัวแล้ว
บ้าเอ้ยคือว่าเจ้าของเนาะ
กำแน่นๆนะ
กำแน่นๆโอ้ยอันซ่อนแต่ปากกาก็ไปไทยแล้วพี่น้องมื้อนี้ปากกานี่โพดแล้วเอ้านี่ปลาคอกันติแม่นี่
ข้อสามตัว
โอ้ออกตัวนึงเหลือสองอ่ะ
สี่ตัวผมเด้อปลาคอ
อืมเอาขึ้นเบิ่งดูเอาขึ้นพี่น้องครับเบิ่งเอาขึ้นพี่น้องครับเบิ่ง ว้ายสุดยอดเลยฮะ เอาโดดออกอีกแล้ว คือว่าเก่งเห็นเนาะ
มันลุยมันลุย
เอามันลุย
บาดลุยก็มีคือทันนั่นละ
อันเด้ย ฮะ เมียคือรูปมือลอยๆบาดนี้
บาดเจ็บสามหมอง
อ่าฟังนี่บ่ค่อยถือกันได้พี่น้องเอาได้ปากกาสี่ตัวห้าตัวกับปลาบู
ปะบูปะบู
เอา ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่น คักเอา โอ้พอได้กินอยู่ดอกผู้ใดว่าบ่หลายผู้ตายว่าบ่ยังคือแม่นพ่อว่าตัวนี้
แต่ว่าบ่หลายผู้ตายมันบ่ยัง
เอา เออ
แล้วก็นี่ล่ะ
ผู้ตายว่าบ่ยัง อืมรอบรอบรอบเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องรอบ ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานะครับใส่ไว้ผู้น้องบ้านก็ใส่ตรงใส่หยังไปนี่ล่ะยามน้ำมาหน้าน้ำหลาก
เบิดแล้วบ่พอน
เบิดแล้วมาพ่อโอ้เบิดแล้วพี่น้องเจ้าเบิ่งล่ะโอ้ยบ่หยอกคือกันมื้อนี้ เอา ขอบคุณพี่น้องเฮานะที่มาลุ้นน้ำกันแต่ละเช้ามื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันไหมเนาะพ่อเนาะมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันไหม
แม่น
ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮา นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องครับอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ